ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยนะครับ คือวันนี้เนี่ยเราก็มาตามไฟนะครับ มาตั้งแต่เช้าเลยครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่เจอไฟนะครับแต่ ดูร่องรอยนี่นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบ มันก็น่าเจ็บใจอยู่นะครับ ไฟไหม้เลี่ยมเลยนะครับเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับเจอแบบนี้เนี่ยคือแบบ แล้วสัตว์ป่าตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันครับไกลจากหมู่บ้านเยอะเลยนะครับ มาเจอแบบนี้ก็ เห็นไหมครับ เลี่ยมหมดเลยนะครับ ตอนนี้ไฟก็เหมือนจะเจอควันอยู่หลังเขาลูกใหญ่ฝั่งนู้นเลยนะครับทั้งสูญเสียต้นไม้นะครับ แล้วก็สูญเสีย อืม ธรรมชาติไปเยอะเลยนะครับที่สำคัญเนี่ย ไฟเนี่ยไหม้ขนาดนี้เนี่ย แน่นอนครับสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยตายหมดแน่นอนครับผม ก็ ไม่ว่ายังไงก็เราจะทำ เดินหน้าไปข้างหน้าครับเต็มที่ครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ เราลุยไปดับไฟต่อนะครับ วันนี้นะครับ เห็นไหมครับเลี่ยมเลยนะครับ โหเกลี้ยงเลยนะครับ แบบนี้ก็อืม โหต้นไม้นี่ตายไปเยอะเลยนะครับ นี่นะครับผลกระทบที่เกิดจากไฟนะครับ เห็นไหมครับต้นไม้เนี่ยล้มเกลื่อนเลยนะครับ และไม่ใช่ต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห แบบนี้นะครับ อีกไม่กี่ปีก็หมดแน่ครับ แทนที่จะ ช่วยกันรักษานะครับ เจอแบบนี้ก็เหนื่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงไฟแล้วนะครับ โหนี่มันไหม้รอบสองนะ
ไม้มันจี้กัน
ทีมงานก็มาถึงแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลุยกันแล้วนะครับ
ถ้าจะไปดับไฟข้างล่างอ่ะดูต้นไม้ไว้นะว่าไฟไหม้คนหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังวางแผนครับว่าเราจะเอายังไงกับไฟจุดนี้นะครับ โอเค ลุย ตอนนี้เราจะสกัดไฟไว้ก่อนนะครับทำแนวกันไฟไว้เพื่อไม่ให้ไฟข้ามมานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มืดแล้วนะครับเราต้องรีบหุงข้าวทำกับข้าวกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง
ป่าคืนหนึ่งนะครับคืนนี้
ตั้งแคมป์ครับ
เพื่อนกันนะครับ
กำลังหุงข้าวทำกับข้าวแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ข้าวก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราเด็ดเราดับไฟเสร็จก็มืดเลยนะครับก็เลยต้อง พักที่นี่นะครับ คืนนี้ก็เราจะพักที่นี่แล้วก็ทำอาหารกินที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็ค่อยไปดูก็ต่อว่ายังมีไฟหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ก็ค่อยลุยกันใหม่นะครับ นี่เพื่อนก็ตัด กระบอกไม้ไผ่มานะครับเพื่อต้มมาม่ากินในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
บอกคุณเจี๊ยบ
เฮ้ย
เหนื่อยครับ
ตอนนี้เราก็ต้มน้ำร้อนไว้นะครับ
ก็วันนี้ดีใจ
กินมาม่านะครับ
เป็นส่วนหนึ่งในการดับไฟป่าครับ
จะจะ
ที่ไฟป่า
จะต้มมาม่าเพื่อกินเป็นกับข้าวนะครับ
ตู้ ใจนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องหาน้ำจากธรรมชาติก่อนนะครับเพราะว่าน้ำที่เราเตรียมมาเนี่ยมันไม่พอให้เราใช้แล้วก็ทำกับข้าวนะครับ นี่เพื่อนจะลงไปข้างล่างนู่นนะครับไปดูว่าแอ่งเล็กๆนะครับว่าน้ำเนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าที่เราหาน้ำเจอง่ายๆเนี่ยเพราะว่าเราอาศัยฟังเสียงเขียดหรือว่ากบนะครับเราต้องฟังเสียงของมันถ้าเกิดว่ามีเขียดหรือว่ากบอยู่ที่ไหนเนี่ยแสดงว่าที่นั่นมีน้ำอยู่นะครับ โหทางก็ลำบากนะครับที่จะลงเป็นหน้าผาเลยนะครับเนี่ยคล้ายๆหน้าผานะครับโอ้ย เฮ้ย โอ้ ถึงแล้วนะครับ ผมใช้สไลเดอร์ลงมา นี่นะครับน้ำที่เราตามหามา ก็ สามารถใช้ได้นะครับ ยังไงก็ เราก็ต้องใช้ให้ได้นะครับถึงแม้จะใช้ไม่ได้ นี่ตอนนี้ก็ตักมาแล้วครับเราต้องกรองด้วยนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีพวกเศษ อะไรเยอะแยะนะครับ อัน อันนี้เราไปใช้ชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่าน้ำกินเนี่ยเราพอมีเหลือกินนะครับอันนี้เอาไปใช้ล้างไม้ล้างมือนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยลูกออสเยอะมากเลยนะครับ
เขาเขาอยู่โทรศัพท์ไว้เดิน
ลูกลูกออสนี่ก็เป็นลูกของกบนะครับอ่า กบเนี่ย มันจะ ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับชื่อกะเหรี่ยงเนี่ยก็คือความหมายของมันดิดิบึ้งนะครับชื่อดิบึ้งเนี่ยความหมายก็คือกบข้าวนะครับ
ส่วนมากเขาไม่ค่อยกินนะ
กบข้าวหรือว่ากบนานะครับ
เวลาคนคนโบราณเขาหุงกินอ่ะมันจะข้าวเหมือนข้าวเลย
ใช่ครับ
น้ำแกงของน้ำของกบอ่ะ
นี่ครับก็ กระบอกนี้เนี่ย สามารถใช้อ่าบรรจุน้ำได้หลายลิตรเลยนะครับ ก็สองสี่หกแปด กระบอกนี้น่าจะได้ประมาณสิบลิตรนะครับกระบอกใหญ่มากนะครับเฉพาะแค่ข้อหนึ่งเนี่ยก็เกินสองลิตรนะครับ
ก็เลยพี่เดี๋ยวดิรีบ โด
นี่นะครับกบที่ผมพูดถึงอยู่นะครับ
นี่นี่
ก็จะเป็นกบหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะครับ นี่ เบื้องเนี้ย โดนหนีละ นี่ครับหน้าตามันก็คล้ายๆอย่างนี้ครับเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็แบกน้ำกลับไปแล้วนะครับ อย่าทำหกนะครับเพราะว่าน้ำสำคัญมากๆเลยนะครับตอนนี้
เด้อมึงไม่มารับวะ
ตอนนี้ก็ กำลังแบกน้ำนะครับ ก็ไปยังที่พักของเรานะครับ นี่ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ นี่
ที่คลอมันนี่ที่อยู่คลอวะ
นี่ครับในกระบอกนี้เราก็ต้มมาม่าไว้นะครับ
มันจะมีอันเนี้ยใส่ขวดเล็กๆแล้วก็บีบบีบน้ำผึ้งพี่
นี่ มาม่าปลากระป๋องนะครับกับข้าวในค่ำคืนนี้นะครับ
อย่างนั้นพี่มันมันไม่ดีหรอก อันตราย
นี่ครับในป่า
กินเลยครับ
อ่ะ
<laughs>
เลือกมา
ตักเลย
ตั้งมา
ตักข้าวก่อน
อาหารมื้อค่ำของเราเย็นนี้นะครับ
ดับเลยจ้ะ
หมดเข้ามันอ่ะ
ดับบ่อยแล้วเนอะทอดรถทอดรถหายในบริบ
นี่ เราจะรู้ว่าไฟป่าเนี่ยมันสนุกแค่ไหน <laughs> ถ้าคุณรู้จักผมแล้วคุณจะรักผมเอง
อืม
โอเค
โอเคเอาเลย
มี มีแฟนเป็น เป็นผู้พิทักษ์ป่าต้องทำใจหน่อย
กินข้าวกันนะครับ
อืม
ใช่ครับ
เพื่อนๆวันนี้กลางคืน
ใช่ป่ะ ยังไม่เป็นพิทักษ์ป่าเลยเมื่อไรจะได้เป็นยังไม่รู้เลย
อืมเราดับไฟก็ผู้พิทักษ์ป่าเหมือนกัน
นี้นะครับแล้วก็ กินข้าวครับ
ถ้าอยากกินต้องทำไฟป่า
นี่นะครับ
ป่าไม้ก็กินเยอะ
ถ้ามีถ้ามีแฟนเป็นไฟป่ามีแฟนเป็นป่าไม้เนี่ยต้องทำใจนะครับ
เออ
มีแต่ใจให้เธอนะครับแต่ไม่มีเวลาให้
อืม
เชียบ
ติดนั่นนะ
<laughs> นี่ครับ อาหารมื้อค่ำในวันนี้นะครับ
พบเห็นไฟป่าแจ้งหนึ่งสามหกสองแต่ถ้าไม่มีแฟนให้โทรหาพี่
อ่า
นี
คุย่บ้างได้คุยบ้างได้
หัวหน้าเอาหน่อยหัวหน้าเอาหน่อยดูจานหัวหน้าก่อนนะครับ
อ่ะแล้วเมียพี่ดู
แยกแยกทางกันแล้ว
อ๋อแยก
แยกทางกันเมื่อเช้านี่เองเออมันแยกเรามาไฟป่า
อ๋อ อ๋ออ๋อแยก
มันแยกไปไล่ เออแยกทางกันแล้วเมื่อเช้า
โอ้ไม่จะกินบอกผมมัน
โอ้โห
พลาดไปนิดเดียว
น่ะสะดุดเลย
คนนี้มีแฟนยังครับ
อยากครับ
ยังครับโอ้เจ๊
แยกทางกันแล้วเหมือนกัน
แยกทางกันนานยังครับ
เมื่อเช้าเนี่ย
เพิ่งมาเช้าครับ
โอ้เมื่อเช้า คนนี้มีแฟนยังครับ
ไม่มี
แยกทางกันนานยังครับ
ยังไม่มี
ยังโอ้ยยังยังเมื่อกี้จะบอกยัง
เดี๋ยวมึงก็เผากูอีก
เนี่ยก็
อ๋อ
ยังไม่ทันตายพอเลยวะ
คนนี้ก็ใครๆก็รู้กันนะครับอยู่ไหนนะ
ฮะ
นั่งแต่ล่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
หนองดาด้างนะครับ อืม อ๋อ
อะไรนะ
ของพี่เนี่ยแยกทางกับเมียนานยังครับ
สักพักเนี่ยครับคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
สัญญาณไม่มี
อืม มีผมคนเดียวเนี่ยที่สดจริงๆอ่ะ
ออโตบลิ้
โอ
อืม โอเคครับผมเรารับประทานอาหารต่อครับ
มันห้ากระป๋องไหมอ่ะ
ยังมี
อืมคือ
เอามาห้ากระป๋อง
อืมกล่องบังเนาะก็รู้บอก
ผมใส่นี่สองนี่หนึ่ง
เออก็เหลืออีกสองกระป๋อง
ยังไงวันนี้จะตรวจไฟ คนเขาเสร็จ
ครับ
อยู่ลงห้วยน้ำน้อยคืนหนึ่งอย่างเงี้ย
เริ่มเด้งไปแล้วหรอ การเขาบอกว่า ดับเสร็จหมดแล้ว
ครับตอนนี้เนี่ยเราก็รับประทานอาหารมื้อค่ำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เราก็ไปหาฟืนแล้วก็เตรียมที่นอนกันอ่าหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูที่นอนของแต่ละคนครับผม นี่มีการหลบกล้องเล็กน้อย แสดงว่ายังไม่หลับนะครับ บอกนอนได้ออนอยู่
หัวจังซี
<laughs>
อืม
นี่คนแรกนะครับ
เมื่อยเมื่อยมากเลยเดินทั้งวันเลย
เดินทั้งวันเลยนะครับ เมื่อยมากๆ เรามาดูไลฟ์ต่อไปครับ <laughs> เหมือนจะหลับครับ แต่ยิ้มอยู่ คนประเภทนี้เวลาเขาบอกนอน แต่เขาจะอ่อนทั้งคืนเลยนะครับ <laughs> แต่ที่นี่เนี่ยรับรองครับ
สวัสดีครับ ฝากช่องด้วยนะครับ
ช่องอะไรครับ
คนไม่มีช่องครับ
<laughs>
นอนบนเปล
ดูหัวหน้า โอ้โห หัวหน้าหลับแล้วนะครับ นี่ หัวหน้านอนบนพื้นนะครับ ลูกน้อง <laughs> นอนบนเปล ที่นอนบนพื้นไม่ใช่อะไรครับ มีกองไฟอยู่ข้างๆนะครับ มาดูพี่หนึ่งกันครับ นอนยังครับพี่
ครับ เอายังครับ
โอ้โห
ตัดต่อวิดีโอครับ
ตัดต่อวิดีโออยู่แล้วครับผม
ครับ
ก็อย่าลืมช่องพี่หนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ช่องอะไรครับพี่
บาง บาง อ๋อ บางครั้งหนึ่งครับ
บางครั้งหนึ่งนะครับ
บางครั้งหนึ่งเดินป่า
อ๋อแกก็ หลงหลงลืมลืมๆนะครับ จำชื่อช่องตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> ไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับผม
เออ ครับ เดินป่าอย่างเดียวครับกระดับไฟชั่วโมงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เดินป่าแล้วก็อ่าลาดตระเวนครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
จะให้ดูบรรยากาศในป่านะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ
อันนี้ที่นอนผมนะ
ที่นอนนะครับ
เดี๋ยวเอาหมอนมาลูกหนึ่ง
เฮ้ยหมอนนี่สั่งมาจากประเทศอะไรครับพี่
ไกลไกลไกล
อ๋อ โอเคครับผม ก่อนนี้นะครับ
โดยนี่เดี๋ยวมีวง
เฮ้ย มีอีกคนหนึ่งนะครับ นู่นเราพลาดไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยละกัน เจ้านี้เนี่ย โห น่าจะหลับแล้วนะครับ <laughs> หลับปุ๋ยเลยนะครับ ขอบตายังกับมีแพนด้านะครับ โดนฝุ่นทั้งวันนะครับ โอเค ครับผมแล้วในค่ำคืนนี้เราก็จะ จำเป็นต้องนอนค้างคืนในป่านะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องอ่าตามไฟอีกวันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีควันไฟหรือว่าไฟดับหมดเนี่ยเราถึงจะลงไปได้นะครับ เราก็จะต้องอ่าคอยอ่าเฝ้าระวังพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีไฟยังไงเนี่ยเราก็ถึงจะลงไปได้นะครับสำหรับ อ่าค่ำคืนนี้ก็ ก็นี่แหละครับบรรยากาศของอ่าการนอนในป่านะครับ ก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ไฟป่าแล้วก็ป่าไม้นะครับ ก็มันอาจจะไม่ได้ อ่าง่ายนะครับ ก็มันก็ไม่เกินความสามารถเรานะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรอีกอย่างเนี่ยเราทำเพื่ออ่าป่าของเรานะครับ ที่สำคัญเนี่ยก็ ไงก็ฝากอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้อ่าช่องของพวกผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมฝากช่องของพี่หนึ่งด้วยนะครับ ผม อ่าช่อง ช่องอะไรนะพี่
บางครั้งหนึ่งครับ
บางครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามพี่หนึ่งด้วยนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็อ่าคืนนี้ก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เพลียมาทั้งวันแล้วนะครับ จะขอตัวไปนอนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
บาย
<chuckles>
<laughs>